นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ได้ทรงพระราชทาน ทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นเงินทั้งสิ้น 70 ล้านบาทเพื่อ มอบให้กับโรงเรียนที่ ได้กำหนดเป็นสถานที่พักคอยเป็นโรงพยาบาลสนามนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น พระมหากรุณาธิคุณที่ท่านได้ห่วงใย และให้โรงเรียนนั้น นะครับได้นำเงินดังกล่าวไปใช้ให้เกิดประโยชน์ กับการดำเนินการก็นับว่าเป็นมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ที่ได้ทรงห่วงใย หรือซึ่งท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้ไป รับมอบแล้วก็รับพระราชทานนะครับแล้วก็มาดำเนินการจัดสรรซึ่งทางสพฐ.ก็จะเร่งจัดสรรไปให้โรงเรียนต่างๆในโอกาสต่อไป